มาเบิ่งทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพิ่นมีการเดินหน้าค่ะ ประเมินหมู่บ้านโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ ให้ครบทั้ง 17 อำเภอ และก็เพื่อเป็นการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของจังหวัดสุรินทร์ต่อไปค่ะ คณะกรรมการประเมินหมู่บ้านโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งจากการนำของนายสรอาจ ศรีเพ็ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพิ่นก็ได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่หมู่บ้านหนองบัวบานค่ะ อยู่ที่ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เพื่อร่วมประเมินหมู่บ้านตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนค่ะ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการ และในช่วงบ่ายนะคะ คณะเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะไปตรวจประเมินหมู่บ้านตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปที่บ้านหนองสิมนะคะ อยู่ที่หมู่ 14 ตำบลบะ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ผ่านการประเมินในระดับอำเภอ และก็จะเข้าสู่การประเมินในระดับจังหวัดต่อไปค่ะ